นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะนะครับ ก่อนเริ่มไปกัน ใครเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ หาดูของกันนะครับ หาดูของกันนะครับมา เราจะมาหาของกันนะ ผมขออนุญาต เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมีใครส่งอะไรมาขายหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเคเขาถามอะไรวะ ตะเข็บเดี่ยวบนล่าง ตัวนี้บูทเล็กตรงยุคไหมนะครับ ผมทำแบบนี้ได้ไหม ผมทำแบบไอ้นั้นสรพงษ์ได้ไหม ที่เขียนปลอม น้องเมย์เขียนนะปลอมนะ ปลอมอย่างเงี้ย ปิงนี่เขียนว่าปิง <laughs> นะขำๆนะ ผมไม่เขียนหรอกเดี๋ยวจะโดนดราม่า <laughs> นะครับ โอเคนะครับอันนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แท้นะครับ ไม่แท้นะครับ ตัวนี้ไม่แท้นะครับ เป็น bootleg แหละนะครับ ถ้าเป็น 90 เนี่ย สังเกตจุดนี้ก็ได้นะ นี่ดูตรงจุดนี้โคตรเท่เลย นี่ มีสกรีนทับกระเป๋าด้วยนะครับ มีสกรีนทับกระเป๋าด้วยตรงนี้ คือจริงๆ ถ้าตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นป้าย Hanes นะครับ ส่วนใหญ่นะ หรือป้ายเฮนก็จะมีอยู่2แบบนะครับ ป้ายเฮนก็จะมีอยู่2แบบ แบบเก่ากับแบบใหม่ แล้วก็ไม่ใช่เป็นเสื้อกระเป๋าหรอก ส่วนใหญ่เขาเอาเสื้อกระเป๋าเนี่ย เสื้อกระเป๋าเพราะว่ามันหาง่ายไง เสื้อกระเป๋ามันจะไม่มีลายนะครับ เขาก็เลยเอามากัดแล้วก็สกรีนทับไปนะครับนะ ก็ไม่แท้นะ ใครส่งมาก็ได้นะ อันนี้นะครับ แท้ไหมครับ อันนี้ก็อันนี้แท้นะครับ แต่ไม่แพง A Band Called Queen อันนี้วง Queen วง Queen แต่ว่าน่าจะเป็นงานรุ่นใหม่ไม่แพงนะครับ แบบนี้ไม่แพง อันนี้เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูทีละตัวเลยนะครับ ไหนขอดูก่อนนะ แนวหน้างานใหม่ Daft Punk Slipknot อันนี้ใช้ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ Astroworld ของ อันนี้เป็น อันนี้มันวงอะไรวะ Suicide Silence ใช่ไหม อันนี้ Burn อันนี้ไม่ค่อยได้ อันนี้วง Queen No Doubt Rage Against Rolling the Fool ลายกัญชา อันนี้เป็น Ministry อันนี้เป็นแฟชั่น เป็นลาย โยดา โอเค ผ่านนะครับ อันนี้ผ่านนะครับ ส่งมาได้เลยนะ โทษนะครับ ตัวนี้แท้ไหม ขออนุญาตนะ โอเค1988 1989เหรอ ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นงานแท้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันเป็นงานยุโรปนะ จริงๆลายเนี่ยมันจะเป็นลายมีลาย overprint อ่ะ ถ้าเป็นลายตัว OVP อ่ะ ตัวเนี้ยมันจะอยู่ปี 1996 ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์แท้ แต่ตัวเนี้ยผมไม่มั่นใจ แต่ผมคิดว่าน่าจะแท้นะครับ น่าจะเป็นงานไมเดนปี 1989 แต่เป็นงานอังกฤษ แน่นอนมันเป็นงานฝั่งยุโรปอยู่แล้วใช่ไหมข้างล่างมันจะเป็นธงชาติอังกฤษนะครับ เป็นทัวร์ยุโรปทัวร์อังกฤษอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ผมคิดว่าน่าจะแท้นะ เป็นตัวยุโรปนะครับนะ ตัวนี้ 90 1989 น่าจะแท้นะ น่าจะแท้เป็นตัวยุโรปนะครับ ถูกต้องแล้วแหละ แต่ผมไม่ค่อยเห็นลายนี้นะครับ มาดูกันต่อนะ โอเค มีคนถามว่าตัวนี้แท้ไหมอย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นป้าย นี่เห็นไหมเอาไปดูก่อนนะครับ บางคนเวลาสังเกตป้ายตรงนี้นะครับ เวลาสังเกตป้ายตรงนี้เนาะ นี่เดี๋ยวผมป้ายให้ดูนะ เวลาคนดูป้ายตรงนี้เห็นไหม เนี่ยไอ้ตรงตะเข็บเนี่ยนะครับ ตะเข็บเห็นไหมเนี่ย ตะเข็บตรงนี้เห็นไหม ตรงเนี้ยมันห่าง บางคนก็จะบอกว่าไม่แท้นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าซับคอเป็นแนวตั้งนะครับ เป็นแนวตั้งเห็นไหม เขาเรียกหมอนรองคอหรือว่าซับคอมันเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ย เป็นแนวขีดๆลงเนี่ย ซึ่งปกติมันควรจะเป็นแนวนอนนะ ครับ แล้วก็ว่า อย่างที่ผมบอก อ่ะ อันนี้เป็นป้ายอย่างนี้บางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรนะ ตัวนี้เป็นงานยุโรปนะครับ เป็นงานยุโรป ดังนั้น อะไรที่เราจำเกี่ยวกับเรื่องของอเมริกาแล้วก็ลืมไปทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยนะครับ ตรงเย็บที่เรียกเย็บหมอนรองคอหรือเย็บตะเข็บเขาเรียกว่าไงนะ หมอนรองคอ ซับคอ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่เขาเรียกกัน มันจะเป็นจุดๆๆๆๆเนาะ หรือว่าเป็นเส้นยาวไปเลย แต่อย่างเงี้ย เย็บแบบไม่ละเอียดเงี้ย มันเป็นงานยุโรปนะครับ ก็มันเจอได้นะ อย่างนี้ก็ เป็นงานยุโรป แล้วเขาถามว่าแท้ไหมใช่ไหม อย่างแรกก็คือของแท้นะครับ สิ่งที่สังเกตได้จากรูปนี้นะ ปกติถ้าเป็นงานอเมริกาเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเจอที่จะเจอป้ายก็คือจะเจอเป็นป้าย Volcom Volcom บางคนอ่านบล็อกคุมบล็อกคุม Volcom นะครับ โทนสีมันจะแตกต่างกัน สังเกตเลยนะครับ โทนสีของเนื้อผู้หญิงอ่ะมันจะสีอ่อนกว่านะครับ หน้าผู้หญิงจะสีออกเหลืองๆกว่านะครับ โทนสีอ่ะแตกต่างกันอยู่แล้วระหว่างงานยุโรปกับงานอเมริกา แต่ว่าตัวเนี้ย สำหรับส่วนตัวผมนะ ผมชอบงานตัวนี้มากกว่ายุโรปมากกว่านะครับ ตัวเนี้ยสวยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือโทนสีมันเข้มกว่า แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนี่ ตรงนี้มันจะเขียนว่า Conad ตรงนี้นะเห็นไหม Conad เนี่ยนะครับ ตรงนี้ตอก Under License to Volcom แต่ตัวนี้ไม่ใช่ป้าย Volcom เพราะว่าเป็นงานยุโรปนะ งานขายในยุโรปนะ ตัวนี้ก็เป็นของแท้นะครับ นี่ แล้วก็ยุโรปก็จะเย็บประมาณนี้นะครับ ผ้ามันก็จะหยาบๆหน่อยนะครับ หยาบๆหน่อย ผ้ามันก็จะไม่ค่อยดี แต่ว่าบางคนมองว่าเป็นผ้าไม่ดีนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนตัวนะ ราคาตัวนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ เราเจอต่ำๆที่สุด ถ้าเจอ 2,500 ให้ซื้อเลย 2,500 วิ่งจนไปถึง 6,000 6,500 นะครับ ผมจะบอกราคากว้างๆนะ เป็นราคาที่ผมเจอนะ เป็นราคาพ่อค้าซื้อด้วย 2,500 ถึง 6,500 โดยประมาณนะครับ ใจอยากซื้อนะ อันนี้เป็นคอนนะครับ เป็นวงคอน อันนี้เป็นวงของ X Japan นะ อันนี้เขาไม่รู้ขายหรือเขาอะไรนะ ใครที่ขายก็พยายามเปิดราคามาได้เลยนะ ดูสิงโตให้หน่อยครับ สิงโตตัวไหนอะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะ X Japan ตัวนี้ เจอเป็นป้ายตรงนี้นะครับ อ่ะ สังเกตป้าย Made in El Salvador นะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ Made in El Salvador หมอนรองคอตั้งนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณปลาย 90 ละ ตะเข็บเดี่ยว ตัวนี้ดีนะ ของแท้นะครับ โอ้ ปลาย 90 นะ ต้น 90 เลยเว้ย นะครับ ตัวนี้ของแท้นะ เล่นได้นะครับ ส่วนราคาตัวนี้ก็ส่วนใหญ่จะวิ่งอยู่ที่ประมาณที่ผมเจอนะ ถ้าเป็นพ่อค้าหาได้ราคาแบบหลุดๆก็จะอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาท พันวิ่งขึ้นไปจนถึงประมาณ 6,500ผมเคยขายแบบเนี้ย แต่ว่ามันเป็น box set อ่ะ มันจะมีเป็น box set ก็คือเป็นกล่องคล้ายๆเป็นเล่มหนังสือ จะมีเสื้อ มีซีดี มีเทปนะครับ ผมขาย 6,500นะครับ ผ่อนไปนะ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ส่ง Fear of God นะครับ ผมบอกตรงๆนะ โอ้โห มีอาร์ติมอนด้วยนะครับ โอเค เนี่ย อันนี้ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะ ผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง เนี่ย Fear of God มันเป็นแบรนด์เนมเว้ย แต่ผมว่านะ ตัวเนี้ยถ้าให้ผมเดานะ ถ้าให้ผมเดานะครับ ตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า ตรงเนี้ยมันเขียนว่าอาร์ติมอน มันเขียนเป็นอาร์ติมอนนะ ตรงเนี้ยนะครับอาร์ติมอน ตัวเนี้ยมันเป็นบริษัทสกรีนของประเทศแคนาดานะครับ ประเทศแคนาดา มันจะอยู่ในเครือเดียวกันกับพวก Backstage Pass นะครับ ที่ตอก Pass นะครับ มันจะเขียน Backstage Pass มันเป็นโซนฝั่งแคนาดานะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Fear of God ตัวเนี้ยลักษณะงานเขาทำออกมาเป็นงานใหม่ ซึ่งเป็นงานใหม่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำเป็นลายนี้เลย แล้วเขาก็จะพิมพ์แค่ตรงนี้นะ ถ้าเป็นงานใหม่นะครับ แต่ตรงเนี้ยนะครับ ผมว่าไอคนตัวเนี้ยผมเบื้องต้นนะ เบื้องต้นนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นของปลอม เขาน่าจะพยายามทำจากตัวที่ราคาหลักหลายๆหมื่นอะตัวที่เป็นเขาเรียกว่า มันจะมีการ Fear of God เนี่ยเขาจะเอาตัวที่เป็นวินเทจแท้ เอามาติดป้าย แล้วก็มาสกรีนเพิ่ม แล้วก็ขายเป็น one of a kind อ่ะ เป็นแบบตัวเดียวอันเดียวในโลกอย่างเงี้ยนะครับ ที่เขาทำขึ้นมาอย่างนั้นอ่ะ ผมคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะไปก๊อปตัวนั้นมานะครับ พอจะเข้าใจใช่ไหม มันถึงมีตัวไอติมอนตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ในเสื้อเก่าแท้ๆแต่ตัวเนี้ยมันเป็นงานรุ่นใหม่ 100%นะครับ แล้วเขาก็เอามาทำซ้ำอันนี้ผมคิดว่านะ เจตนาของคนทำผมเชื่อว่าปลอมนะ ผมเชื่อว่าปลอมตัวนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดขออภัยนะ แต่ผมเชื่อว่าปลอมอาร์ติมอนมันเป็นงานต้นปี 2000 ของฝั่งแคนาดา ซึ่งทรงเสื้อมันไม่ใช่อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมทรงเสื้อแบบเนี้ยลักษณะคอเสื้อแบบนี้มันเป็นเสื้อรุ่นใหม่ละเหมือนเสื้อแฟชั่นรุ่นใหม่ๆนะครับ ซึ่งไม่ใช่ ผมคิดว่าไม่ใช่ เขาไม่น่าทำอาร์ติมอนนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นเสื้อ Bad Dog นะครับ เสื้อหมาหยะหมาบ้า เล่นดนตรีด้วย อันนี้คือเหมือนกับ Jerry Garcia เลยนะ ก็คือถ้าผมทำจำไม่ผิดเนี่ย อันนี้คือเหมือนทำ feel คล้ายๆ Jerry Garcia ของวง Grateful Dead นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีความเกี่ยวข้องอะไรกับเสื้อตัวนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีแบบตอก Grateful Dead เห็นไหมแต่อันนี้มันเป็น Grateful Dog นะ เห็นไหมตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันเขียนว่า Grateful Dog นะครับ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันเขียนว่า Grateful Dog นะครับ Grateful Dog สัญลักษณ์ก็เป็นดอกกุหลาบนะสำหรับ Grateful Dead แล้วก็เป็นลายของ Jerry Garcia เลยนะครับ ซึ่งผมว่าไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับ Grateful Dead ไหม ส่วนวงนี้เป็นวง The Tragically Hip นะครับ วงฝั่งแคนาดา ซึ่งไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ส่วน 2 ตัวนี้ถามว่าผมชอบไหม ผมชอบตัวนี้นะครับ อ่ะ ใครที่ส่งตัวนี้มาขายนะครับ ฝากส่งมาให้ผมดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น Slayer นะครับ ก็ประมาณปี 2000 กว่าๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าถ้าเป็นป้ายนี้ ป้าย Hanes หรือป้าย Hanes ป้าย Hanes นะ ก็ถือว่าเก่าอยู่นะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แล้วแต่ฝีมือ ส่วนตัวนี้จะเป็น Looney Tunes ของแท้นะครับ ตัวนี้เป็นป้ายโปรป้าย tag ตัวนี้ เนื้อผ้าค่อนข้างดีและเป็นงานประมาณต้น 90 91 92 93 ตัวนี้เล่นได้นะครับนี่ตัวนี้เป็น 1992 นะครับ Looney Tunes งานเก่าก็จะได้ทรงเสื้อแบบ 90 ตัวนี้เล่นได้ แต่ว่าแบบเนี้ยมันเจอทั่วไปนะครับ ผมก็ยังไม่อยากได้เท่าไหร่ แต่ผมอยากจะได้แบบเดือดๆแร่ๆ70 90 ตัวแปลกๆ ตัวแพงๆส่งมาได้นะครับ ธรรมดาก็ส่งมาดูได้นะครับ เผื่อคนที่ดูไลฟ์อยู่เขาอยากจะได้นะครับ ผมก็จะช่วยเป็นตรงกลางประสานงานให้นะครับ เผื่อคุณจะได้ขายได้นะ เพราะว่าคนดูไลฟ์สดนี่ก็จะประมาณนึงนะครับ <coughs> ตัวนี้แท้ไหมครับ ผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ โอเค ซับคอแนวนอน แต่ว่าตรงนี้มีปิ้นนะเห็นไหมเนี่ยผมให้ดูนะเนี่ยซับคอเย็บถูกแล้ว แต่ตรงเนี้ยนะฮะนี่ตรงเนี้ยมันมีปิ้นออกมานะครับ ตรงนี้มันมีปิ้นออกมา ต้องดูว่าเพราะว่าอะไรนะครับ โอเค สกรีนมีรอยแตกร้าวเห็นไหมนี่โอเค สกรีนแบบนี้น่าจะเกิดกับพวกผ้า 90 อยู่แล้วนะ พวกบล็อกคัมนะครับ โอเค โอเค ตัวนี้ของแท้ครับ ตัวนี้ของแท้นะครับไปของแท้นะเขาถามมาของแท้ 90 นะครับ อันนี้เขาส่งว่าเผื่อพี่สนใจนะครับ อันนี้เป็น Flaming Lips New York นะครับ Flaming Lips อันนี้พวกนี้เป็นพวก ถามว่าดีไหมเป็นเสื้อที่ดีนะ เป็นเสื้อที่ดีนะ แต่ว่าแม่งขายยากมาก อย่างเงี้ยเป็นเสื้อที่ดีแต่ว่าขายยากนะ Flaming Lips ตัวนี้ก็สวยนะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ดีนะ ล่าสุดเหมือนผมประมูลจบไปไม่แพงด้วยเสียดายมาก ใครสนใจตัวไหนก็ติดต่อผ่านผมได้นะครับ น้องเขาฝากขายนะครับ อันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้เป็นวงของThe Smashing Pumpkin นะครับ แล้วก็เป็นป้ายนี้เป็นป้ายแคนาดานะครับ ป้ายตัวนี้นี่ ป้ายตัวนี้เป็นป้ายแคนาดางานอยู่ที่ประมาณงานป้ายนี้นะ ผมฝากนิดนึงนะ ป้ายนี้ดีนะ ป้ายตัวนี้นะครับ มันเป็นงานเป็นป้ายฝั่งแคนาดาผมเขียนใหญ่ๆก่อน เป็นงานฝั่งแคนาดานะครับ แล้วก็บางคนจะชินว่าเป็นป้าย Gildan เนี่ย Gildan เนี่ยเป็นงานใหม่นะ แต่ว่า Gildan โฉมเนี่ยนะครับ ควรจำนิดนึงนะ ควรผ่านตาไว้นะ ถ้าคุณเจอป้ายนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อดี ส่วนใหญ่จะทำเสื้อวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Marilyn Manson Smashing Pumpkins งานอยู่ประมาณช่วงปลายยุค 90 นะครับ ปลายยุค 90 ช่วงประมาณปี 96 ถึง 1998 ช่วงนี้เยอะมากเลย เจอมากๆคือประมาณปี 97 แล้วก็บวกลบแล้วกันนะ บวกลบประมาณ 2 ปีนะครับ ประมาณปี 97 เยอะ อยู่โซนแคนาดา ป้ายเนี่ยคนจะไม่ค่อยรู้นะครับ เวลาเห็นป้าย Gildan เนี่ย Gildan Gildan แบบเสื้อรุ่นใหม่มันเป็น Gildan นะ Gildan เยอะ แต่ว่าตัวนี้พอเป็น Gildan ตัวเนี้ยมันเป็นของแท้นะครับ สังเกตป้ายมันจะเป็นป้ายถักนะครับ มันเป็นป้ายถักนะ แล้วก็ made in ฟอนต์ตัวหนังสือจะคล้ายๆงานอเมริกาแหละ มันติดติดประเทศติดติดกันนะครับอันเนี้ยป้ายเนี้ยเนื้อผ้าดีนะ เนื้อผ้าค่อนข้างดีเลยค่อนข้างดี ถ้าเป็นเทียบยุคก็มันจะเท่ากับป้าย Two Tech นะที่ถ้าเป็นเสื้อวงเนี่ยนะครับ ฝั่งอเมริกาในยุคเนี้ยนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นป้าย Two Tech นะครับ ป้าย Two Tech นะครับ ประมาณนี้นะครับ ป้าย Two Tech นะ ประมาณนี้นะครับ สองตัวนี้แท้ไหมซื้อขายกันเท่าไหร่ครับ อันนี้ผมขอดูต้นแรกก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นเสื้อของ อ่ะมันชื่ออะไรวะ
Return to sender.
มันชื่ออะไรไอตัวฟ้าที่เป็นเกมอะที่มันหมุนหมุนหมุนมาเป็นลูกข่างอะชื่ออะไรวะผมจำชื่อไม่ได้ ตัวนี้ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะแท้นะครับ มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะ มันชื่ออะไรวะ แต่ก่อนผมเล่นเกมมาจำเลยเกมเพย์อะนะ แล้วไอ้เป็นเสื้อซัดดำซัดดำในของแท้ตัวนี้สวยนะครับ ผมว่าน่าจะหลักพันนะ ตัวนี้น่าจะหลักพันซัดดำน่าจะหลักพันนะครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะ ยังไงใครที่ส่งมา อ๋อโซนิกใช่ มีคนแบบคุณแมนบอกว่าโซนิกนะครับโซนิกใช่โซนิกโซนิกนะครับ มีทั้งเกมบอยนะครับ มีทั้งเกมเครื่องซูเปอร์เครื่องเกมเพย์นะครับ ผมก็อันนี้อยู่นะครับ ก็ใครที่อยากจะได้รับความรู้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพจ Offcollector แล้วก็ YouTube ของ Offcollector ไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อยืดวินเทจเยอะมากนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ จากการดูครั้งนี้นะครับขอบคุณมากทุกท่านนะครับ ขอบคุณหัวใจรัวๆขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วกลับมาพบกับผม Offcollector มาอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับ